พี่ใส่ยาบ้าปะเนี่ย
ที่ใส่กัญชาไม่ได้ใส่ยาบ้า
โอ้ยพี่น้อง นี่คือแซ่บคักๆแน่นอน
อร่อย
ส้มตำกุ้งสด ว้าว
อร่อยยัง
มาเด้อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นตาแซ่บ
อืม
คำแรกมาเลยวะเฮ้ย
กุ้งนี่ตัวบักเอฟ
แซ่บเด้อพี่น้อง
ตัวบักใหญ่พี่น้องพี่น้อง
กุ้ง อืม
โอ้ยพี่น้อง นี่คือแซ่บคักๆแน่นอน
แซ่บ
อร่อย สุดอะ
แซ่บหลายเลยพี่น้อง อีหลี
โอ้ยน้ำตาจีไหล
เออ no
น่าฮอต
อืมอืม
กุ้งสดตดกระจาย
เผ็ด เผ็ดแต่อร่อย
ไม่เท่าไหร่นะ
ถือว่ากระจอก
อันนี้เขาใส่พริกหรือเปล่านะ ไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ดเลยนะครับ
เฮ้ย
คือแซ่บ คือแซ่บไหมรสชาติเป็นไงบ้าง มาแถวๆนี้ไง ไปกินน้ำไปกินน้ำ ครับ
พี่ใส่ยาบ้าปะเนี่ย
ที่ใส่กัญชาไม่ใส่ยาบ้า น้องผู้หญิงกินส้มตำไหม
เฮ้ย เดี๋ยวกูให้หมดเลยต่อยกูเปล่า
นี่
ลงดันแต่ละทีแทงนี่แหละตัวเปิดในขณะที่พวกแกโมเหม็นกันเลยเถิดตัวตัวกันจริงๆแกก็วิ่งหนีตะเลิด
รสชาติอร่อย
อันนี้แสบปากอยู่แสบท้อง
เมื่อกี้ใครจะมาขอน้ำนะ
ผม เฮ้ยเขาใส่นะเวลากระชามึงระวังนะ
ใช่นี่น้ำท่อม อุ้ยเหี้ย
อุ้ยเหี้ย
อะไรวะ อ๋อรถ ไหนแฟนเราคนไหนอะแฟนเราคนไหน
เสื้อฟ้าเสื้อฟ้าเสื้อฟ้า
แฟนเราคนไหน ไหนพาพี่ไปดูหน่อยดิแฟนเราคนไหนเสื้อฟ้าเงี้ย น้องเสื้อฟ้า เอาเสื้อฟ้าเงี้ยพาพี่ไปดูหน่อยดิ
ไม่เอาอะ
ไปบอกรักเรารักเธอนะบอกเงี้ย โอเค
รู้ขึ้นมากินนะ
อร่อย
ใช่ไง
กินส้มตำกุ้งสดนอกสถานที่คือ
แซ่บ
อั้มจะไม่พูด อั้มจะไม่พูดนะ